เฮ้ย ที่นี่คืออินเดียเหรอ ขอแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับเลห์ลาดัก หรืออินเดียเหนือ หรือทิเบตน้อย หรืออะไรก็ช่างเถอะ แต่ไม่อยากจะเชื่อว่าอินเดียมันจะสวยได้ขนาดนี้ ที่ที่คนไทยต่างยกให้เป็นหนึ่งในที่ต้องไปก่อนตาย เพราะธรรมชาติ ภูเขา แม่น้ำ ลำธาร ดอกไม้ ทะเลทราย แม่งมารวมกันที่นี่หมดเลย แต่ความสวยย่อมมาคู่กับความอันตราย บนความสูงเกิน 3,500 เมตรจากระดับน้ำทะเล ก็ทำคนตู้มมานับไม่ถ้วน และหนึ่งในนั้นก็คือกูเอง ครึ่งแรกของทริปนี้เฉียงและเพื่อนๆจะพาทุกคนไปอินเดียวิวหลักล้าน แต่ถูกมากหมื่นกว่าก็ไปได้แล้ว
ว้าว โอ้ยสนุก
ว้ายหมดแล้ว อินเดียเหนือเลห์ลาดักต้องไปก่อนตายตอนที่1ทุกคนเฉียงเฉียงมีด้อมแล้ว แต่ด้อมแรกก็เต็มแล้วด้อม2ก็เลยเปิดแล้วจ้า แต่ด้อมนี้มันเงียบมากเลยไม่รู้ว่าด้อมหรือห้องนั่งสมาธิ ก็เลยอยากจะชวนคนที่รักและเอ็นดูเฉียงเฉียงมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ชอบหรือลำไยอะไรในคลิปนี้ก็เข้าไปเมาส์มอยกันนะทุกคนเข้าเหอะแล้วก็อย่าออกนะ จุ๊บๆสวัสดีครับ ทำไมพี่เขาสวยจัง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ปางง่วงเหนื่อยกันแล้วใช่ไหมมาเดี๋ยวพี่เข็นมาให้ไปไป
ไม่เหนื่อยพอมากวู้
ไปไปไปหนาวไหมอย่าอันนี้คนขับรถค่ะเดี๋ยว
โอ้ยสวยจังเลย
ตัว landing อยู่
ก็คือพี่อ้อเป็นเจ้าของบริษัททัวร์ด้วย แล้วก็รู้จักแบบเกสต์เฮาส์
ใช่ที่เมืองไทย ใช่ใช่ใช่
ใครที่อยากจะมาเล่ก็ติดต่อพี่อ้อได้
ใช่ได้มาพักที่บ้านได้ ก็เลย
ก็จะมีความเป็น local หน่อย
ใช่ ก็เลยชวน
ตามนี้ใช่ไหมติดต่อตามนี้
ใช่ใช่ก็เลยชวนเชิญน้องเฉียงกับเพื่อนๆลองมาพักดูอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกหายใจเหนื่อยไหม
ไม่ผมไปโซนอเมริกาใต้บ่อยฮะ
เหนื่อยไม่เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยมากเราเล่นพี่
<laughs>
แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ความสูงเท่าไหร่ครับ 3,000 ซึ่งทริปนั้นทุกคนเล่อะมันจะเริ่มที่ความสูง
3,300
3,000 ไปจนถึง 5,500
ใช่ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้น เหนื่อยแน่นอน
ใช
เขาบอกว่าเป็นเมืองที่ห้ามวิ่งถ้าวิ่งมีสิทธิ์ตายได้เลย
่ ใช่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  แต่ไม่เป็นไรออกซิเจนพร้อมค่ะที่บ้านก็มี
มี ไม่ใช่เครื่องออกซิเจนนะ สายออกซิเจน
ใช่ไหม
ทุกคนความต่างของคลิปเล่เฉียงกับยูทูบเบอร์คนอื่นก็คือเฉียงไม่รู้อะไรเลย เพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆรู้จัก เมืองนี้ไปด้วยกันและแม้แต่
เป็นอย่างนี้ปะ เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเลยนะ
ตอนนี้เราอยู่บนรถเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะไปไหน
พี่นนท์ก็บอกว่าก็เป็นอย่างนี้ทุกคันไม่ใช่เหรอ
ใช่
ก็ทำไมอ่ะเรื่องของกูปะ
ไม่จริง ไม่จริงที่ชัยปุระพี่เฉียงรู้เรื่องเยอะมาก
ใช่
เพราะพี่เฉียงมาสี่รอบเลย
ต้อง แต่ถ้าเกิดไปดู คือเฉียงเที่ยวมาเป็นร้อยเมืองแล้วเฉียงรู้จักแค่เมืองเดียวคือชัยปุระ พี่อ้อครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปไหนก่อนนะครับ
ก็ไปที่บ้านเลยค่ะก็ไป
บ้านพี่อะ
ใช่บ้านก็คืออยู่ตรงห่างจากที่นี่ประมาณ10
เกสเฮาส์
นาทีเป็นเกส
อ๋อ
โอ้ยใกล้นะ
เฮาส์ถ้าไปอยู่บ้านเขาอะค่ะ
แล้วเราอ่ะยังไม่ได้นอนยังไม่ได้อะไรก็เดี๋ยวจะไปที่เกสต์เฮาส์นี้
ก็เดี๋ยวอาบน้ำ
อาหารไทยพี่อ้อทำ
ไปอาบน้ำไปกินข้าวไปพักผ่อนแล้วก็ไปวางแผนกันว่า
พี่นนท์ดูมีความหวัง
อาหารไทยพี่อ้อทำ
ทริปเล่เนี้ยเราอยากจะไปไหนทำกิจกรรมอะไรบ้าง
นนท์นะสิทำพี่ทำกับข้าวไม่เป็น
ได้ผมทำเป็น
พี่เอารถดงรถดีซอสแม็ก
โอ้ วิวสวยมากเลย
โอเค
กี้อะไรมาหมดค่ะ
ทุกคนนี่เพิ่งตื่นเว้ยคือเหมือนกับมาเลวันแรกอ่ะเขาจะต้องให้พักผ่อนแล้วก็ให้ร่างกายปรับตัวเพราะว่าเราอยู่ความสูงสูงมากแล้วตลกมากที่แบบนี่ความสูง 3,000 กว่า ตอนนอนอ่ะ มันหนาว ก็เลยคุมโปงพอคุมโปงปุ๊บ หายใจไม่ออก หายใจไม่ออกแล้วฝันว่า หายใจไม่ออก ช่วยด้วย อยู่นอนเฉยๆยังแบบ ซึ่งเลยอ่ะมันจะไปจบที่สูงสุด 5,500 เมตรเลยมั้ง สู้เขา นี่อาหารจากเกสต์เฮาส์อันนี้เขาเรียกว่าโมโม่ เหมือนเสี่ยวหลงเปาเนาะ แล้วก็อันนี้คือไข่เจียวนะไข่เจียวสไตล์อินเดียทุกคน ที่เห็นสีกล้องไม่ได้ซีดนะสีไข่มันซีด นี่ก็ข้าวผัด อันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้ก็หมี่ผัดก็ไม่ต้องกลัวอยู่ไม่ได้นะฮะที่เกสต์เฮาส์อันนี้มี น้ำพริกเยอะกว่า บ้านคนไทยอีก โอ้ยตายแล้วอะไรวะเนี่ย ก็ตรงนั้นมีอีกนะ น้ำจิ้มอะไรไม่รู้อ่ะ เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆอู้เผ็ดอู้อู้อู้ ไข่เจียวฮะ ไข่เจียวมองโกเลียเอ้ยไข่เจียว leh ladakh โอ้โห ว้า โอ้ โอ้ มันก็คือเสี่ยวหลงเปาแบบไม่มีซุปอะ แต่ข้างในมันมีผักหอมๆแล้วพอใส่น้ำจิ้มตะเกียบ เผ็ดนิดๆอะโอ้ อร่อยมากพี่อ้อ
อร่อยไหม
อันนี้กับน้ำจิ้มมันเข้ากันดีมาก
ใช่โมโมอร่อยใช่โมโมอร่อย
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้ก็ บ่ายโมงครึ่ง แล้ว จริงๆอ่ะ นี่คือวันที่3ของเล่ จะบอกว่าเฉียงอ่ะมีอาการเป็น AMS หรือว่าเราเป็นอยู่ที่สูง 3,000 กว่าใช่ป่ะ ทำให้หายใจยากแล้วแบบพอออกไปข้างนอกนิดนึงอ่ะก็ป่วยตัวร้อน ง่วงแบบเหนื่อยเหมือนไม่มีแรงไม่มี energy อ่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมาให้ทุกคนดูมาก เพราะไม่อยากให้ทุกคนได้รับ energy อ่อมๆอ่ะ เรื่องนี้ไม่ตลกนะทุกคน ใครที่จะไปเลขอเตือนในฐานะคนที่ปีนขึ้นเขามาชูปิกชู 5 วันบนความสูง 4,000 กว่าเมตรมาแล้ว ซึ่งเฉียงก็ไม่เป็นอะไรเลยทริปนั้น แต่ว่ามาตุ๊บที่นี่ High Altitude Sickness หรือว่าภาวะแพ้ความสูงจะพบในนักเดินทางที่ไปในพื้นที่ที่มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลมากๆ ประมาณ 2,500 เมตรขึ้นไป เช่นเลลาดัก เปรู โบลิเวีย แต่อย่างกรุงเทพเราเนี่ย 0 เมตรนะ อาการก็จะแล้วแต่คนเลย เช่นปวดหัว เหนื่อยง่าย หายใจไม่ค่อยออก สามารถรุนแรงไปถึงตายได้เลย ก็จะบอกว่าใครๆก็เป็นภาวะนี้ได้ อย่างเฉียงอะ3วันแรกสภาพเป็นแบบนี้เลยทุกคน ปวดหัว มึนหัว เหนื่อยง่าย ไม่มีแรง ก็เลยอยากจะแนะนำให้วันแรกๆอะตารางเที่ยวเป็นชิลๆก่อน ห้ามวิ่ง ห้ามออกกำลังกายเด็ดขาด ที่เลมันจะไปสูงสุดถึง 7,000 เมตรได้เลยนะ ตอนรถทริปเขาก็จะมีถังออกซิเจนเตรียมไว้ให้นักท่องเที่ยวด้วย ใครที่เป็นภาวะเนี้ยให้กินพารา แล้วก็จะมียาขับฉี่ที่ใช้กินสำหรับคนที่เป็นภาวะแพ้ความสูง ก็ลองถามไกด์ดูได้เลย เขารู้ แต่ตอนนี้เราเริ่มปรับตัวได้แล้ว เพราะฉะนั้น กิจกรรมแรกที่เราจะทำที่ เลลาดุก คือ ขี่มอเตอร์ไซค์จ้า วันนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์ไปใกล้ๆใช่ไหมพี่อ้อ
ใช่ไปวัดเฮมิสค่ะ ประมาณ 45 โลจากในตัวเมืองเล
ใกล้ๆ
ค่ะ ค่อยๆไป จริงๆก็เป็นชั่วโมงนะ 45 โล
เหมือนวินมอเตอร์ไซค์เลยอะ
ไปไหนน้อง
ปกติไปเท่าไหร่ครับ
น้องให้ไปเท่าไหร่
20แป๊บนึง พี่ผมใส่ไม่ได้ ก็ไม่ได้อยู่ดี
นั่นแหละ
ไม่ได้
ครับไปหรอ ได้แค่นั้นเลย
ได้แค่นี้เหรอ ไม่เท่เลย เราไปทำกิจกรรมแมนๆกันครับทุกคน สตาร์ทยังไงอะ
โอเค
กูมองกล้องกูลืมข้างหน้าเป็นท่อ โอ้ยสวยจัง โอ้ขี่มอไซค์แล้ว feel ดีมาก
ตอนนี้เรามาเติมน้ำมันนะ เดี๋ยวมาดูว่ามอไซค์ที่อินเดียเติมน้ำมันกี่บาท
300 รูปี
300 รูปี 150 บาท แพงกว่าไทยไหม ลิตรละ 102 รูปี ลิตรละ 50เหรอครับโอ้แพงอยู่นะ
ใช่ประมาณแพงเนาะใช่ไหมใช่ใช่แพง บ้านเรายัง40เนาะ30ปลายๆ 40 ต้น
กระปุบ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  โอ้ยบีบผ่าพองเหรอ ทุกคนพอขี่มาเรื่อยๆอ่ะมันโมโหอ่ะเมื่อกี้โมโหมากเลยโมโหคนอินเดียมันบีบแตรตลอดเลยอ่ะแล้วกูตกใจอ่ะ แล้วเราก็เป็นมอไซค์ตัวเล็กๆคันเล็กๆ ทุกคนตอนนี้วิวมันสวยอ่ะ สวยปะ ว้า อยากซ้อนใครสักคนจังตอนนี้รู้สึกว่าอยากมีคู่เพราะว่าอยากโบก GoPro ไปโบก GoPro มา ไม่เป็นไรเราเป็นแบบ biker เดี่ยวลุยเดี่ยว biker แมนแมน ทุกคนมันสวยมากมันแบบมันสวยตลอดทางเลยอ่ะสวยมาก
40 นาทีผ่านไป
เมื่อไหร่จะถึงนะ กูจะขี่อย่างนี้ละ พับเพียบ โอ้ย กว่าจะจอด คือพี่เขาบอกว่าขับมาวัด 45 กิโลก็นึกว่าจะแวะระหว่างทางถ่ายรูปสวยงาม ขับตรงเลยค่ะ อ้าว ขึ้นรถไปไหนอะไปไหนอะ
ยังไม่ถึง
อ้าวแล้วจอดทำไมอะ รอมึงไง รอกูเหรอ
ไม่คือมันส่วน
อีกเอาดุกดิกของอีกเอาดุกดิก
เอ้ย
มึงเรียกเครื่องทำไม มึงเรียกเครื่องทำไม กูไม่รู้ มึง
แล้วจะไปจับแล้ว
ไอ้
ก็คิดว่าดับรถแล้ว
ได้แล้วมั้งได้คอนเทนต์แล้วมั้ง
ดับรถก่อน
ก็รอบแรกมึงดับรถอ่ะ
ไม่รอบแรกก็ไม่ดับ
โอ้ยกูตกใจหมดเลยเดี๋ยว สวัสดีครับทุกคนเฉียง ตอนนี้เรามาอยู่ที่
เลลาดา
ข้างหน้าเราคือวัดแล้วนะ เราถึงวัดแล้ว สวยเนาะ พูดคำนี้บ่อยๆ มันสวยจริง สวยจังเลย
You make me crazy in a good way. So come on, baby, let's talk. Let's talk about love. Like you. Let's talk about love.
โอ้ยกว่าจะถึง
ในที่สุด
แล้วนี่ก็ขี่มือเดียวด้วยนะเก่งมากพี่เฉียง นี่แล้วตอนนี้เราถึงวัดเฮมิช โมนาสตรีแล้ว <laughs> น่าจะเป็นวัดที่ ใช้พลังกายพลังใจไกลที่สุดในการเดินทางมาถึง เขาบอกว่าเลห์ลาดักเนี่ยก็จะเป็นแบบ ไม่รู้ว่า
ก็เป็นทิเบตอินเดีย
ให้พี่เกณฑ์พูดไป ถ้ามึงจะไปค้างขนาดนี้
เป็นทิเบตแห่งอินเดียก็ว่ากันไปนี่บอกไม่เอา
อ่ะพี่
สาม
อย่าเอาพี่มาพูด
เกณฑ์พูด จะได้จบ
เดี๋ยวพี่
คือเมืองเลห์ลาดักอีหยังยังไงกับทิเบตอะไรยังไงนะ
ไม่ก็คือว่าเขาว่าเหมือนว่ามีความแบบคล้ายคลึงกันกับทิเบตด้วยความที่เขานับถือศาสนาเหมือนกันก็คือศาสนาพุทธแบบทิเบต
วัฒนธรรม
ถูกไหมเพราะนั้นน่ะตัววัดต่างๆก็จะมีความเป็นทิเบตสูงมาก
ใช่ก็จะเป็นพระบนยอดเขาพระภูเขาอะไรเงี้ยอยู่ตรงหน้าเราแล้วเดี๋ยวให้ดูนมัสเต นี่ไงพระทิเบตไปดีกว่า
ไซเลน
เขาบอก keep silent เหรอ
ที่เราบอกว่าอย่าพูดดัง
โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ อันนี้ก็โอ้รู้แล้ว อันนี้คืออีคิวซัง
น่าจะคนละนิก
มันไม่ใช่ เหมือนเป็นจอมยุทธแบบคนฝึกจอมยุทธอะไรเงี้ย ดูดิสวยมากเลย
วิวแบบ
จะบอกว่าแลนด์มาร์คสักครึ่งหนึ่งของเลก็คือวัดนะทุกคน ใครที่ไม่อินวัดก็บาปก็คือฉันนั่นเอง แต่ใครอินเช่นพี่หยกเนี่ยเป็นเด็กวัดก็คือฉ่ำมาก ที่เนี่ยคือวัดเฮมิสเป็นวัดทิเบตนิกายหมวกแดงอายุ 450 ปี เป็นวัดที่ใหญ่รวยและลึกลับที่สุดในเลลาดัก ด้วยความที่เป็นวัดในหุบเขาก็ทำให้ข้าศึกไม่ค่อยบุก ก็แน่แหละขนาดขี่มอเตอร์ไซค์ยังแบบวัดอยู่ไหนวะ ความสวยงามของวัดเนี่ยก็เลยยังคงอยู่และวัตถุโบราณต่างๆก็ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เยอะเลย แต่เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะทุกคนก็มาดูได้ และทุกปีก็จะมีเทศกาลเต้นรำหน้ากากที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จัดที่วัดเฮมิสด้วย เขาบอกว่าประมาณเดือน 6 เดือน 7 ก็ลองทักถามพี่อ้อดูนะ
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปคาเฟ่นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคาเฟ่บนหุบเขาหน้าตาเป็นอย่างไร นี่อันนี้คือคาเฟ่บนหุบเขาเลห์ลาดัก อันนั้นคือคนอินเดียนี่ อันยองเซโอ <laughs> คือบนความสูงขนาดนี้แค่ขึ้นบันไดก็เหนื่อยแล้ว เฮ้ยตรงนี้เหมือนอยู่เขาใหญ่เลยอะ
ตรงไหนอะ
อิดไง คาเฟ่ คาเฟ่ Hello นอกจากเป็นคาเฟ่บนหุบเขาแล้วก็ยังเป็นคาเฟ่ที่เหนื่อยที่สุด
สภาพไม่ได้ทำอะไรเลยแต่เหนื่อยกันมาก
คุณน้าหนูเหนื่อย
โอ้ เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกัน
โหวิวข้างนอกสวยจัง อันนี้คือ watermelon juice เฟรนช์ฟรายแล้วก็ พาสต้าน้องเห็ด โหสดมาก
ดี
เหมือนแตงโมจริงๆอะ
อยากกินเลมอน
เรื่องเยอะสั่งหนึ่งจะเอาสองสั่งสามจะเอาสี่
แล้วกูได้ไหมล่ะ
มาแล้ว
It is me
ว้า อยู่ในเฟรมด้วยตอนเริ่ม
อาริกาโตโกไซมา จัดเลย
บอกกินแบบ original ต้องไม่ใส่ซอส
เองดูพี่เฉียงตั้งแต่พี่เฉียงเป็นสจวตอะ แต่ก่อนอะชอบอ่านรู้สึกว่าชอบแบบชอบการเขียนแบบเป็นคนเขียนมันเวอร์
เดี๋ยวพี่เห็นเหียงจาก ไปทำศัลยกรรม
บ้าใครทำ
ทุบหน้า
ก็สักพักใช่ไหมทุบหน้าไอ้ทุบหน้าเจสันหวัง
ทุบหน้ามันบวมอ่ะ แล้วก็โวยวายอะไร อยู่บนเตียงโวยวาย
เออเองจำได้ว่าคอนเทนต์แรกคืออันไหนจะจำได้ว่านานมาก
เรารู้สึกว่าเกินจริงมาก
จนลาออก
คนหรืออะไร
อย่างอ่ะ
ของจริง โวยวายกว่า
ของจริงโวยวายคนในคลิป <laughs> จบ พี่นนท์จบ คุณเริ่มง่วงแล้วเนี่ย เออ
อืม กูจะขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ไหวนะกูอิ่ม
ไม่ได้เราต้องเผื่อท้องไว้อาหารเกาหลีด้วย
เดี๋ยวกูต้องถ่าย
เหียงไม่ได้
อ่ะให้ ชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อพี่นนท์
เชียงกินกับผมไหมครับ
ผมเห็นพวกพี่ทำงานหนักผมอยากให้พวกพี่กินอิ่ม
ผมไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
<laughs>
เอ้าอัดเหรอ
<laughs> ทำให้เหี้ยเต็มๆเลยครับพี่หนน ทุกคนมันดูน่าตื่นเต้นมากเพราะว่า
เราพายเองเหรอครับ
ใช่
น้ำมันเชี่ยวมากไม่ใช่หรอมีคนพายให้จะบ้าหรออ๋อมันเป็น rafting เลยนะ อารมณ์เหมือนกึ่งกึ่งล่องแก่งวู้วู้วู้ไม่ต้องพายเองเหรอ
มึงคนไทยเอง
My friend, the rafting we do ourselves, we raft ourselves or have staff?
One staff.
One staff.
There's one guide.
One guide.
Yeah.
Oh,
and we need minimum 4 people.
Minimum 4 people?
Yeah.
Minimum or maximum?
Maximum.
Maximum 4 people.
Maximum 8 people.
8 people.
Minimum 4 people.
Minimum 4 people. Okay.
ก็พอดี
Here come. Short.
How many people?
4 people.
4 people. Yeah, but principal is here.
มึงกูเพิ่งเห็นรูปโฆษณาเขาอะ But it's not gonna be like this, right?
No, just simple.
โอเค
It's gonna be like calm, easy.
Yeah.
โอเคช็อกเลยเมื่อกี้มึงดูรูป โอ้โห เอาใจตกไปที่ตะตุ่ม พี่เฉียงบอกว่าลอยแบบชิลๆดูวิว
เฮ้ยเราต้องพายด้วยเหรอสรุป
พายสิ
พายยังคาดหวังจะไม่พายอีกเหรอ
กูนึกว่าแค่นั่งๆอ่ะ
มึงก็บอกแล้วมันต้องพาย
โหดูสิดูสิดูวิวสิมันสวยมากเหมือนอยู่阿拉สก้าอะไรอย่างนั้นเลย
อยากรู้ว่าน้ำเย็นไหม
เย็นอยู่แล้ว
หนาวขนาดนี้น้ำร้อนมั้ง
เย็นแบบพี่เฉียงต้องตกเรือแล้ว
วิดีโอหนึ่ง
ก่อนที่จะลงเรือเขาจะต้องมีบีฟก่อนนะ
पहले तो आप सबको welcome to Zanskar River. मेरा नाम नमग्याल है, ठीक है। My name is Namgyal. Welcome to Zanskar River. This is our boat. That one is front part and that one is back part.
อ๋อ front.
So I'll teach how to sit and how to paddle. Okay?
โอเค
Everybody sit there, okay? Sit there, not here.
อ๋อ
Your one foot goes on there, block. One foot there.
โอเค
Okay? Your face should be paddle forward means front to back. Just like this.
Hi everyone.
Hello.
We're from Thailand.
Thailand, nice.
Yeah. Where you from?
We are from India only.
Yeah, ready?
How are you finding India?
Huh?
How are you finding India?
We love it.
We love India.
We enjoy it.
เอ้
พี่เฉียงไทยด้วยค่ะ
อย่าเพิ่งว่าใจเย็นใจเย็นไม่บอกนะ
อุ้ยเหมือนสวิตเหมือนแคนาดาเวอร์จริง
ได้ feel นะ
ๆมึงว่ากูได้ช่วยเขาปะ
ไม่ค่อยอะ
Forward, fast,
มันดู
fast fast
fast
อึ๊บเรือรถอึ๊บโอ้ stop stop stop
stop ยังไงอ๋อ
วางขึ้นวางขึ้น
ไม่ต้องถ่าย
ก็เริ่มลอยมาแล้ว เราพายตามคำสั่งของเขา มีคนอู้หนึ่งคนค่ะทุกคน
ใช่ คนที่อยากมาที่สุดในวิลเลจ
พี่เฉียงไม่เน้นพาย พี่เฉียงเน้นจุ่ม
เน้นเข้าร่วม
ไม่เน้นเข้ารอบ
You have to sing, I think. You have to sing.
กูดูไรประโยชน์มาก
มึงต้องร้องเพลงไปด้วย Stop Stop ถ้าไม่เช็คอินก็ไม่รู้ว่านี่คืออินเดีย
ใช่ คือการไหลของน้ำกับชุดพวกเรามันขัดกัน What's the river name?
Zanskar River. Zanskar River. Zanskar.
Zanskar.
Zanskar River.
ZANSKAR. Booking counter नीचे मैम संगम पे।
อุ้ย
अभी आप फर्स्ट आएगा।
น่ากลัวน่ากลัว
ว้าวโอ้ยสนุก
Forward, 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 forward. ว่ายหมุนแล้ว
โบไน
สิ่งคนนั้นแปลว่าอะไร
แบบพร้อมกันไง
พร้อมกัน
forward forward แล้ว
ทำไมหมุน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 
Stop โอเค โอ้
ย
Forward, team, forward,
forward, forward.
Stop.
Stop.
พวกเราได้ช่วยป่ะเอาจริง
ช่วย เราออกเต็มแรงมาก คือแบบน้ำวนอ่ะ
มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นเนาะ
เนี่ย แต่มันก็แบบมีความแบบว่า เออ หมุน360องศา
Forward, team.
Forward.
Forward.
Stop.
Stop. Stop.
เพราะฝั่งซ้ายมีปัญหา
สองรอบอุ้ยเสียวนะ
Back paddle, back paddle, back paddle.
Back
Back ก็ปัดไปข้างหน้า
อ๋อโอเค Stop ทีละสองเจ้า น่ารัก
วิวข้างหลังสวยจัง
उसके लिए ही करेंगे, तेरे लिए तो क्या ही करेंगे।
तुम्हें एंट्री देगा कौन?
พี่เฉียงหาวแล้วนะทุกคนบอกเลย
ขอโทษนะ
ตอนแรกอยากคึกคักสักพักหนึ่งหาวใส่
คือมันแทบไม่เคลื่อนไหวแล้ว
เพราะว่ามันเป็นน้ำนิ่งไงมันเป็นโซนๆไงบางโซนน้ำไหลบางโซนน้ำ
ขอโทษนะที่พามา เมื่อไหร่จะถึงวะ
แต่มันสวยนะ
Just take me home Bye Just take me home ถึงแล้ว
เนี่ยถ้ามันพายแบบน้ำแรงจะสนุก
เพิ่งจะมาเร็วตอนเนี้ย
เมื่อกี้แบบว่าเหมือนเรือหยุดอยู่ เย้
Stop stop stop
stop stop โอเค เย้
สนุกมากทุกคนต้องลอง
Thank you so much guys.
Thank you.
Jule jule.
จูเลจูเลว้าเย่
อันนี้เรามาบุกห้องเฉียงๆนะ และนี่คือสภาพของเฉียงๆคือจะบอกว่าห้องเรียบร้อยมากสมแล้วที่เป็น travel blogger มืออาชีพ
เด่นมากนะว่าไม่ได้ แก ตัวเข้าเนี่ยตัวลง
เฉียงไม่ไปกินข้าว
แล้วนี่อะไรอะ snowball
ตามมานะหนู
แล้วดูฮีเตอร์คนอื่นเขาตั้งรวมพี่เฉียงเอาเข้าหน้า พี่เฉียงไม่ไหวแล้ว
นี่
รบกวนแฟนคลับมาดูแล
โอเค
Yes. เสียดายไม่มีกีตาร์
วาย
คือเหมือนทำพิธีอะไรกันก็ไม่รู้
เหมือนทำพิธีจริง ป้าป้า
Hello.
ป้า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 อีนะ ใช่เหรอแล้วทำไมอีกสองคนไม่มา แล้วทำไมเพลงมันไม่ โอ้เมื่อมีไฟ
ไป ลุกขึ้นเจ็บหน้า สุขอุลาเมื่อเรามาพร้อมหน้าตา เดี๋ยวนะเขาห้ามวิ่งนี่ โอ้
<laughs>
จะหมุนจะหมุน